อ่ะยังอยู่ในเรื่องของการหารเกี่ยวกับการการวัดความยาวเนาะเกี่ยวกับความยาวนั่นเอง อยู่ในหน้าที่ หกสิบห้า นะคะ คณิตศาสตร์ป สาม เล่มสอง บทที่ เก้า การวัดความยาวค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อกันเลยนะคะ อ่ะมาดูเลย เก้าสิบห้า เซนติเมตรกับ สอง มิลลิเมตรค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาหารกันเลยค่ะ นำสองไปหารเก้าก่อน สองอะไรให้ได้เก้า ก็มีตัวใกล้เคียงก็คือ สอง สี่ แปด ใช่ไหมคะ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ตรงนี้ก็กลายเป็น สิบห้า ใช่ไหมคะ นำสองไปหาร สิบห้า สองที่ใกล้เคียง สิบห้า มากที่สุดก็คือ สอง เจ็ด สิบสี่ สิบห้าลบสิบสี่ เหลืออะไรคะ เหลือหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้ก็กลายเป็น สิบสอง ค่ะ สองอะไรให้ได้ สิบสอง ก็คือ สอง หก สิบสอง ค่ะ ได้คำตอบก็คือ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร กับอีก หก มิลลิเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ แปด ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตร กับอีก สิบห้า เซนติเมตรนะคะ หารด้วย ห้า ห้า หารหนึ่งไม่ได้ ก็ต้องนำห้าไปหาร สิบแปด ห้า ที่ใกล้เคียง สิบแปด มากที่สุด ก็คือ ห้า สาม สิบห้า สิบแปด ลบสิบห้า เหลือ สาม ตรงนี้ก็กลายเป็น สามสิบสาม ใช่ไหมคะ ห้า อะไรที่ใกล้เคียง สามสิบสาม มากที่สุด ก็คือ ห้า หก สามสิบ ค่ะ สามสิบสาม ลบสามสิบ เหลือ สาม ค่ะ ตรงนี้กลายเป็น สามสิบเอ็ด ค่ะ นำห้ามาหาร สามสิบเอ็ด ค่ะ ห้า อะไรที่ใกล้เคียง สามสิบเอ็ด มากที่สุดก็คือ ห้า หก สามสิบ ค่ะ สามสิบเอ็ด ลบสามสิบ เหลือ หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้ก็กลายเป็น สิบห้า ห้า อะไรให้ได้ สิบห้า ก็ ห้า สาม สิบห้า ค่ะ ได้คำตอบก็คือ สามสิบหก เมตร กับอีก หกสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ต่อมามาดูกันในข้อที่ เก้า เลยค่ะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร กับอีก ยี่สิบแปด เซนติเมตร หารด้วย สาม นะคะ สาม หาร สอง ไม่ได้ เอา สาม มาหาร ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สาม อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเจ็ด ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรงนี้ก็กลายเป็น ห้า ใช่ไหมคะ สาม อะไรได้ ห้า ก็คือ สาม หนึ่ง สาม นั่นเอง ห้า ลบสาม ก็เหลือ สอง ตรงนี้ก็กลายเป็น ยี่สิบ นำสามไปหาร ยี่สิบ สาม ที่ใกล้เคียง ยี่สิบ มากที่สุดก็คือ สาม หก สิบแปด ยี่สิบ ลบสิบแปด เหลือ สอง ตรงนี้กลายเป็น ยี่สิบสอง นำสามไปหาร ยี่สิบสอง นะคะ สาม อะไรที่ใกล้เคียง ยี่สิบสอง มากที่สุดก็คือ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ลบยี่สิบเอ็ด เหลือ หนึ่ง ตรงนี้กลายเป็น สิบแปด สาม อะไรได้ สิบแปด ก็คือ สาม หก สิบแปด ข้อนี้ตอบ เก้าร้อยสิบหก เมตร กับอีก เจ็ดสิบหก เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วข้อที่เก้า ต่อมาในข้อที่สิบค่ะ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร กับอีก สองร้อยสี่สิบ เมตร หารด้วยสี่ นำสี่ไปหารสาม ไม่ได้ ต่อมานำสี่ไปหาร สามสิบเก้า สี่ที่ใกล้เคียง สามสิบเก้า มากที่สุดก็คือ สี่ เก้า สามสิบหก ใช่ไหมคะ สามสิบเก้า ลบ สามสิบหก เหลือ สาม ตรงนี้ก็เป็น สามสิบแปด สี่อะไรใกล้เคียง สามสิบแปด มากที่สุด ก็คือ สี่ เก้า สามสิบหก นั่นเอง สามแปด ลบ สามหก เหลืออะไรคะ เหลือ สอง นะคะ ตรงนี้ก็กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด สี่ที่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบเอ็ด มากที่สุดก็คือ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลบออก ยี่สิบ เหลือ หนึ่ง ตรงนี้กลายเป็น สิบสอง สี่อะไรได้ สิบสอง ก็คือ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง กับ สิบสอง ลบกันเหลือ ศูนย์ ตรงนี้ก็กลายเป็น สี่ นำสี่มาหาร สี่ ค่ะ สี่อะไรได้ สี่ ก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ นะคะ สี่อะไรได้ ศูนย์ ไม่มีก็ใส่ ศูนย์ ค่ะ ได้คำตอบข้อนี้ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรกับอีก สามร้อยสิบ เมตรค่ะ ใกล้เสร็จแล้วเนาะ เหลืออีก สอง ข้อค่ะ ต่อมาข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรกับอีก เก้าร้อยแปดสิบสี่ เมตร หารด้วย แปด นะคะ แปด หาร ห้า ไม่ได้ แต่ แปด สามารถหาร ห้าสิบเจ็ด ได้ ก็คือ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบหก เหลือ หนึ่ง ตรงนี้กลายเป็น สิบสาม นำแปดไปหาร สิบสาม ได้ หนึ่ง ครั้ง แปด หนึ่ง แปด นะคะ สิบสาม ลบออก แปด เหลือ เหลือ ห้า อ่า ตรงนี้ก็เป็น ห้าสิบเก้า แปด อะไรที่ใกล้เคียง ห้าสิบเก้า มากที่สุด ก็คือ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเก้า ลบ ห้าสิบหก เหลือ สาม ตรงนี้กลายเป็น สามสิบแปด แปด อะไรที่ใกล้เคียง สามสิบแปด มากที่สุด แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบแปด ลบ สามสิบสอง เหลือ หก ตรงนี้ก็กลายเป็น หกสิบสี่ แปด อะไรให้ได้ หกสิบสี่ ก็คือ แปด แปด หกสิบสี่ อ่ะ อันนี้เนาะ ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าพูดเร็วเกินไปนะคะ คือถ้าใครไม่ได้สูตรคูณเนี่ยก็จะช้านิดนึงนะคะ อ่ะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ สิบสอง ค่ะ เป็น หนึ่งพันห้าสิบสี่ เซนติเมตร กับอีก เก้า มิลลิเมตร หารด้วย เจ็ด ค่ะ เจ็ด หาร หนึ่ง ไม่ได้ เราก็เลยนำเจ็ดมาหาร สิบ ได้ หนึ่ง ครั้งก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ค่ะ สิบ ลบ เจ็ด เหลือ สาม ตรงนี้ก็กลายเป็น สามสิบห้า เจ็ดอะไรให้ได้สามสิบห้าก็คือเจ็ด ห้า สามสิบห้า สามสิบห้ากับสามสิบห้าลบกันเหลือศูนย์ แล้วเจ็ด เจ็ดอะไรให้ได้สี่ ไม่มีเนาะ ก็สี่เนี่ยก็ไปทดกับตรงนี้เลย กลายเป็นสี่สิบเก้า เจ็ดอะไรให้ได้สี่สิบเก้าก็เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ได้สิบห้าเซนติเมตรกับอีกเจ็ดมิลลิเมตรค่ะ อ่า หลักการหารความยาวก็เหมือนกับการหารเลขทั่วไปเลย เหมือนกันเลยนะคะ ใครที่หารสั้นได้ก็จะเป็นผลดีในการทำเรื่องนี้เนาะ เพราะมันเหมือนกันเลยนะคะ มัน มันเหมือนกันเลย แค่ แค่มันทำสองรอบนะคะ แต่ว่าในหน้าที่หกสิบห้าเนี่ยก็จะมีการที่แบบว่า จากหน่วยใหญ่เนี่ยก็จะมีเศษเหลือมาถึงหน่วยย่อยบ้างเนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้าใครที่ฟังไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ฟังใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าในการเรียนออนไลน์นี้นะคะ เราสามารถที่จะกลับมาฟังซ้ำดูซ้ำได้จนกว่าเราจะเข้าใจในเนื้อหาค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ